ทำธุรกิจมา 4 อย่าง เจ๊งค่ะ แต่วันนี้สาหร่ายทำให้มีทั้งบ้านและรถภายในเวลา 2 ปี ทำงานโรงงานมา 5 ปีค่ะ หลังจากทำงานโรงงานก็ออกจากงานนะคะ ไปช่วยน้าขายน้ำมะพร้าว ขายดีมากค่ะ แล้วเรามองว่าการทำตลาดนะคะ มันมองเห็นเม็ดเงินทำให้เราสนใจค่ะ พอเราขายน้ำมะพร้าวไปเห็นว่าช่องทางนี้เป็นธุรกิจที่ดีเราก็เลยลองไปทำเอง วันแรกที่เราลงทุนคือเราอยากจะทำให้ร้านเราเป็นร้านที่ใหญ่ ซื้อมะพร้าวมา 500 ลูกนะคะ เราลงทุนไปประมาณ 2-3 วันนะคะ ฝนก็ตก พอฝนโดนมะพร้าวมะพร้าวก็เน่าที่เราลงทุนไปนะคะ ทิ้งไปหมดเลยค่ะ ธุรกิจแรกนะคะ ร้านน้ำมะพร้าวลงทุนไป 50,000 ค่ะ เจ๊งค่ะ พอดีมีพี่เขามาชวนให้ไปขายก๋วยเตี๋ยว เราก็เอาเงินอีกก้อนหนึ่งอะค่ะไปลงทุนกับพี่ทำร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวนี้ทำไม่นานค่ะ ประมาณ 2 เดือน ผลตอบรับก็ค่อนข้างดีค่ะ แต่ว่าเราแค่มองว่าทำเลตรงนั้นดี แต่ลูกค้ามองว่าไม่ใช่ทำเลที่ดีค่ะ เพราะมันไม่มีที่จอดรถ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นธุรกิจที่ 2 นะคะ ลงทุนไปเกือบแสนเจ๊งค่ะ หลังจากร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊งนะคะ ก็เลยตัดสินใจกลับบ้านไปอยู่ที่สุราษฎร์ธานีกับแฟนค่ะ อยู่บ้านได้ประมาณสัก 2 เดือนค่ะ น้องชายโทรให้มาทำงานที่ชลบุรีค่ะ ตอนนั้นมาทำอาชีพแม่บ้านส่วนแฟนก็เป็นรปภ.ค่ะ มีน้องที่รู้จักอะค่ะ มาชวนให้ไปเป็นผู้จัดตลาดค่ะ ทำงานนี้ไม่นานนะคะ เห็นว่าช่องทางที่เราจะมีตังค์มากกว่านี้คือเราจะรับน้ำแข็งมาส่งขายในตลาดอะค่ะ เราคิดว่าอาชีพนี้คือเราไม่ต้องลงทุนอะไร ธุรกิจน้ำแข็งซื้อตู้แล้วก็ถังน้ำแข็งค่ะ ที่เราต้องให้พ่อค้าแม่ค้าทำอยู่แค่ 2 เดือน ตลาดเขาเก็บค่าที่จอดรถ มันก็เลยทำให้ลูกค้าค่ะหายไป ธุรกิจที่ 3 ร้านน้ำแข็งลงทุนไป 300,000 เจ๊งค่ะ ธุรกิจที่ 4 คือร้านเฉาก๊วยนมสดนะคะ ทำอยู่ประมาณ 4 เดือนตั้งแต่ตลาดเปิดนะคะ ผลตอบรับแรกๆคือดีมากค่ะ ขายต่อวันวันละ 400 แก้วนะคะ เราขายในราคาแก้วละ 25 บาท หลังจาก 4 เดือนธุรกิจชานมไข่มุกค่ะมาตี จากยอดที่เราขายได้ยอดวันละ 400 แก้วตอนนี้ก็เหลือแค่ประมาณวันละ 100 แก้ว ซึ่งมันไม่พอกับผลกำไร ธุรกิจที่ 4 ร้านเฉาก๊วยลงทุนไป 20,000 เจ๊งค่ะ สำหรับที่ผ่านมาคือ 1 เราไม่ค่อยมีความอดทนกับธุรกิจที่เราทำเราลองแต่ผิดอย่างเดียวเราไม่ได้ให้เวลากับธุรกิจตรงนั้นคือเราแค่ว่าเราทำเราลงมือทำแต่พอเราไม่ประสบผลสำเร็จเราก็ทิ้งช่วงเวลาตรงนั้นไปอะค่ะ คว้าโทรศัพท์มาเลยค่ะ Google เลยค่ะ search หาคำว่าของว่างทานเล่น และเราก็มาเจอสินค้าอีกตัวหนึ่งที่เราคิดว่าเราน่าจะทำธุรกิจนี้ค่ะก่อนที่เราจะสั่งมาเราก็ไม่ได้ว่าสั่งมาขายเลยนะคะเราสั่งมาชิมก่อนค่ะของว่างทานเล่นนั้นก็คือสาหร่ายอบกรอบค่ะ วันแรกที่ขายคือเหมือนกับแจกเลยค่ะคือทุกคนมารุม ที่ขายดีก็น่าจะเป็นเพราะที่ตัวสินค้าไม่เหมือนใครและมันเป็นสินค้าใหม่ในตลาดนินจาอมตะด้วยค่ะ นี่บ้านโอเองค่ะเชิญเข้ามาข้างในเลยค่ะ บ้านหลังนี้อยู่มาปีกว่าๆแล้วค่ะราคา1.9 ล้านค่ะผ่อนเดือนละ 10,900 ค่ะภูมิใจนะคะเพราะว่าแต่ก่อนนะคะไม่เคยคิดเลยว่าเราจะทำธุรกิจแล้วเราจะสามารถมีบ้านแต่พอมาทำธุรกิจสาหร่ายทำให้เรามีเงินพอที่จะมา support ในการผ่อนบ้านแล้วก็ดาวน์บ้านนะคะ อยากจะทำ food truck มาตั้งนานแล้วค่ะซึ่งมันเป็นอีกทางหนึ่งที่เราจะได้มีรายได้เสริมขึ้นมาถือว่าผลตอบรับดีมากค่ะ ถ้ามีคนสนใจสามารถมาเช่ารถแล้วก็เราจะมีสาหร่ายให้นะคะคุณสามารถไปขายตามงานต่างๆได้เลย พรเจริญสาหร่ายถือว่าเป็นเจ้าใหญ่แล้วก็เป็น dealer ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกค่ะเราเพิ่งทำธุรกิจมาได้แค่ 30% เองนะคะมันยังไม่ถึง 100% แต่สำหรับธุรกิจนี้เราจะค่อยๆขยับให้มันถึง 100% ค่ะ ตอนแรกค่ะ แฟนจะเป็นคนยื่นกู้ก่อน แล้วก็ทีนี้แฟนก็มาแนะนำว่าเราลองไปยื่นกู้ดูดีไหม เงินก้อนแรกนะคะได้ 100,000 บาทเลยค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากมากเลยค่ะ แค่1อาทิตย์ก็รู้ผลทันทีเลยค่ะ
พี่โอเป็นคนที่มีพฤติกรรมในการจ่ายที่ดีมาโดยตลอดตั้งแต่เป็นลูกค้าในกลุ่มของนาโนของเรามาแล้วนะคะจ่ายตรงทุกงวดพอขยับขึ้นมาเป็นไซส์ของไมโครอะค่ะพี่โอก็ยังชำระหนี้ดีอยู่เป็นปกติเหมือนเดิมนะคะทำให้ประวัติสินเชื่อของลูกค้าค่อนข้างที่จะดีพอหลังจากที่มันมีในส่วนของไมโครเพย์นะคะเข้ามาทำให้ลูกค้าชำระเงินยิ่งง่ายขึ้นกว่าเดิมค่ะ
พอมีไมโครเพย์นะคะ เราก็สามารถชำระบิลผ่านแอปของธนาคารได้เลยค่ะ ต้องขอบคุณธนาคารไทยเครดิตมากๆเลยค่ะ ที่ทำให้สามารถที่จะเอาเงินก้อนนั้นมาสร้างฝันที่เราหวังไว้อะค่ะ แต่สำหรับธนาคารไทยเครดิตแค่1อาทิตย์คุณก็รู้แล้วค่ะว่าคุณจะได้เท่าไหร่ คนเราทุกคนเวลาล้มอะค่ะ ก็รู้สึกว่าตัวเองท้อเวลาเหนื่อย เราก็มีร้องไห้บ้าง แต่ก็อาศัยคนข้างๆ คนที่เป็นแฟนเราอะค่ะเขาก็จะคอยดูแลคอยถามเราคอยปรับทุกข์ปรับสุขกับเขาทุกวัน แต่ว่าถึงเวลาแล้วอะค่ะ คนที่เป็นกำลังใจให้เราได้มากดีที่สุดก็คือตัวเราเอง ถ้าตัวเราอะไม่ยอมแพ้ เราไม่ได้หวังนะคะว่าอนาคตของเราจะมีแค่เรา เรายังมีคนข้างๆเรา ครอบครัวเราที่คอยเราอยู่ข้างหลังค่ะ
ธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อย EveryoneMatters ใครไม่เห็นเราเห็น